กราบสวัสดีครับท่านคณะครูอาจารย์ทุกท่านครับ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครและกรุงเทพมหานคร ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการครูสอนศิลปะ โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ วันนี้กับผมประกรณ์กล่อมเกลี้ยงรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ วันนี้มีผู้ใหญ่หลายท่านทีเดียวครับเนื่องจากว่าแขกรับเชิญนั้นเป็นศิลปินที่ เป็นศิลปินแห่งชาติที่เรารู้จักเป็นอันดีนะครับมีท่านผู้ใหญ่หลายท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดวันนี้ด้วยนะครับ ขอกล่าวต้อนรับนะครับคุณทยาทีปสุวรรณท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันนะครับประธานที่ปรึกษารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ คุณมานิตเตชะอภิโชคผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวครับ คุณลัคนาคุณาวิชยานนท์ผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับ คุณอัชราวดีชัยสุวิรัตน์ ผู้อำนวยการกองวัฒนธรรมครับ และขอต้อนรับคุณเจตโสภิตพงศธรที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ และวันนี้ เเดี๋ยวเราจะแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีครับวันนี้มาอยู่กับพวกเราแล้วนะครับ ในลำดับ ลำดับต่อมานะครับลำดับแรกสุดเนี่ยฐานะเจ้าของบ้านครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณลัคนาคุณาวิชยานนท์ผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครกล่าวต้อนรับครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เรียนคุณทยาทีปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวัน ประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณมานิตเตชะอภิโชค ผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว คุณเจตโสภิตพงศธรที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี คุณครูจากโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการอบรม เชิงปฏิบัติการครูสอนศิลปะโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโครงการที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ร่วมกับสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ดำเนินการจัดขึ้นสำหรับครูสอนศิลปะ และบุคลากรผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศิลปะ ของกรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม และเพิ่มพูนความรู้ทางด้านศิลปะ ให้กิจกรรมกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ การนำเทคนิคทางศิลปะไปปรับใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอน และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ได้ศิลปะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยแบ่งการอบรมเป็นทั้งหมด สี่ รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รุ่นที่หนึ่ง ซึ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันที่ สาม ถึง สี่ ตุลาคม ซึ่งเสร็จสิ้นการอบรมไปด้วยดี รุ่นที่สอง ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ คือวันที่ สิบ และพรุ่งนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม รุ่นที่สาม วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ตุลาคม และรุ่นที่สี่ สัปดาห์สุดท้าย คือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าห้าห้า นี้ค่ะ ผู้เข้าร่วมการอบรมจะได้รับการบรรยายพิเศษโดยศิลปินอาวุโสและศิลปินแห่งชาติ ซึ่งการอบรมในวันนี้ หอศิลป์กรุงเทพได้รับเกียรติเป็นพิเศษจากอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ และฝึกการปฏิบัติการโดยวิทยากรทางด้านต่างๆ อาทิการอบรมภาพพิมพ์โดยอาจารย์วรพงษ์อรุณเรือง และอาจารย์พันลบวังบอนจากสาขาศิลปะภาพพิมพ์วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ กิจกรรมนิทานสร้างงานศิลปะโดยคุณชัยฤทธิ์ศรีโรจนฤทธิ์บรรณาธิการสำนักพิมพ์ Hello Kids บริษัท Pan for Kids จำกัด กิจกรรมมากกว่าศิลปะ โดยคุณศักดิ์ชัยศรีวัฒนาปิติกุล ผู้อำนวยการโครงการไฟฟ้าของธนาคาร ที เอ็ม บี และคุณพนิดามาสกุล บรรณาธิการบริหาร นิตยสาร Pregnancy Baby ดิฉันและคณะทำงานหอศิลป์ขอขอบคุณคุณทยาทีปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ให้เกียรติและเห็นความสำคัญของงานนี้ เพราะหากไม่มีกรุงเทพมหานครให้การสนับสนุน และเห็นคุณประโยชน์ของการมีหอศิลป์ พื้นที่สร้างสรรค์แห่งนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ ความสำเร็จใดๆที่เกิดขึ้นในหอศิลป์แห่งนี้ และที่เกิดขึ้นกับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการครูสอนศิลปะในครั้งนี้ ล้วนมีเบื้องหลังมาจากการสนับสนุนด้วยดีจากกรุงเทพมหานคร ต้องขอขอบคุณค่ะ ท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้าร่วมการอบรม และหวังว่าโครงการนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมจากที่ท่านได้ปฏิบัติอยู่ โดยมีหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านศิลปะนอกห้องเรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน คุณทยาทีพสุวรรณครับ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวเปิดงานครับ
เรียนท่านอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวรรณประธานที่ปรึกษาของผู้ราชการกรุงเทพมหานคร เรียนท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติ เรียนคุณมานิตเตตอภิโชคผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวคุณเจตโสภิตพงศธรที่ปรึกษาผู้ราชการกรุงเทพมหานครคุณลัคนาคุณาวิชยานนท์ผู้อำนวยการหอศิลปะแห่งกรุงเทพมหานครคุณอัชราวดีชัยสุวิรัตน์ผู้อำนวยการกองวัฒนธรรม ท่านวิทยากรผู้เข้าร่วมการอบรมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันคงไม่กล่าวอะไรมากนะคะเพราะท่านอาจารย์ถวัลย์บอกว่าเป็นประธานก็เหมือนเป็นกรรมนะคะให้มา พูดคุยกับท่านคุณครูทุกท่านนะคะเพียงเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ท่านวิทยากรวิทยากรสุดยอดจะมาให้ความรู้กับพวกเราดิฉันขอบอกได้คำเดียวว่าพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ถือว่าโชคดีมากๆรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาฟังท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติสาขาจิตรกรรมได้มาให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับพวกเราในวันนี้นะคะไม่มีโอกาสที่ดีไปกว่านี้แล้วแล้วก็หลายๆคนคงจะอิจฉาพวกเราในห้องนี้มากๆที่ได้มีโอกาสมาฟังท่านนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่เพียงแต่ท่านเป็น ผู้อัจฉริยภาพทางด้านของจิตรกรรมแล้วแต่ว่าทัศนคติมุมมองต่างๆของท่านจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้กับพวกเราในการดำเนินชีวิตในการนำสิ่งที่เป็นประโยชน์จากท่านไปสอนเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนในสังกัดที่ท่านดูแลอยู่ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมจริงๆนะคะก็อยากจะขอให้ทุกท่านในวันนี้ใช้เวลา ทุกนาที ตลอดทั้งการอบรมในครั้งนี้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดซึมซับสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับจากอาจารย์ถวัลย์นะคะให้มากที่สุดแล้วก็ไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆเยาวชนของชาติต่อไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางหอศิลปวัฒนธรรมหอศิลป์กรุงเทพมหานครนะคะขอขอบคุณสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้เพื่อให้เราได้มาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วขอให้สิ่งที่ทุกท่านได้ จากการอบรมในวันนี้เป็นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ท้ายสุดแล้วขอให้การอบรมเชิงปฏิบัติการครูสอนศิลปะกรุงเทพมหานครประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวังไว้ทุกประการและขอเปิดโอกาสเปิดเปิดโครงการณบัดนี้ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเพาะช่างนะครับเดินทางจากจังหวัดเชียงรายมาเรียนเพาะช่างตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี หลังจากนั้นท่านเดินทางต่อไปเรียน ที่คณะจิตรกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร และได้ทุนไปศึกษาต่อจนถึง ระดับปริญญาเอกที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ สร้างบ้าน มากมายที่ตำบลนางแลเกือบ สี่สิบ หลังนะครับ หลายคนที่ไปเชียงรายบางคนอาจจะเคยไปบ้านท่านมาแล้วนะครับเป็นเจ้าของคำพูด คมคายหลายประโยคครับประโยคหนึ่งท่านเคยบอกว่า เมื่อไม่มีใครขานรับเสียงกู่ของท่าน จงเดินตามลำพัง ขอแนะนำให้ทุกท่านได้พบกับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีครับ
ผมคิดว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะเหมาะสมกับการนั่งวิปัสสนา คือการที่มานั่งอยู่ในหมู่เหล่าแบบนี้เนี่ยต้องมีความอดทน คือภาษาพระเรียกว่ามีขันตินะฮะมีขันติมีความอดทนคือคนพูดเราพูดไม่รู้เรื่องบรรยากาศไม่น่าน่าสนใจการที่เราโดนกะเกณฑ์มาเนี่ยก็ทำให้เราหน้าเบื่อหน่ายขึ้นเป็นทัพทวีอยู่แล้วเป็นเรื่องการมานั่งฟังเสวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ so ugly เป็นเรื่องที่ so boring เป็นเรื่องที่ so unbearable นะนี่เป็นภาษาอังกฤษทั้งสิ้นนะฮะ จำคำสามคำนี้ไว้ดีคือคำว่า so ugly นะฮะ so ugly so boring แล้วก็ so unbearable แต่กระนั้นก็ดีเมื่อมีขันติแล้วเนี่ยก็ต้องมีความเสงี่ยมงามคือมีโสรจะเพราะฉะนั้นเนี่ยนานๆหรอกครับเราจึงจะต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าขันติและโสรจะนั้นอย่างไรก็คือวันนี้แหละครับที่เราแซงว่าซึ่งเป็นอาหารชนิดหนึ่งของเราเนี่ยแล้วเราก็มานั่งกันใครอยากจะคุยเรื่องอะไรก็จุกกระจิกใครอยากนินทาก็ไปอยู่พวกหนึ่งใคร อยากจะพูดเรื่องผัวเมียเรื่องหนัง ทีนี้ก็ไปอยู่อีกพวกหนึ่ง ส่วนพวกที่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ได้แต่มานั่งหน้าบ้องแบ้วอยู่แถวๆนี้พยายามอดทนเข้าไว้ครับผมจะไม่ ไม่พยายามทำให้เป็นเรื่องที่โสบอเรงผมจะพยายามบริหารเวลาให้ได้ภายใน หนึ่งชั่วโมงที่จะมาคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับ คืออันแรกเนี่ยผมต้องขอแก้ข้อกล่าวหาซึ่ง บรรดามีทั้งหลายเนี่ยบอกว่าผมเป็นเป็นศิลปินเป็น ศิลปินแห่งชาติเป็นอะไรเงี้ยผมไม่ใช่ศิลปินผมไม่ใช่แห่งชาติผมไม่ใช่เป็นอะไรฮะผมเป็นนักวาดรูปนะผมเป็นนักวาดรูปผมไม่ใช่ศิลปิน แล้วก็ที่ว่าผมเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้ว่าศิลปินแห่งชาติอ่ะมันเป็นประการใดมันเป็นอย่างไรแล้วมักจะมีคนมาแนะนำอย่างเงี้ยว่า เนี่ยลุงหรือพี่หรืออาจารย์จะแนะนำว่าอาจารย์เนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาไหนอะไรเงี้ยผมก็บอกแล้วในตลอดเวลาสิบปีที่เล่นปาหีเป็นศิลปินแห่งชาติอะไรมาเนี่ยผมบอกแล้วว่า ไม่ต้องมาแนะนำผมผมไม่ใช่ศิลปินผมเป็นนักวาดรูป <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแห่งชาติเลยนะผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วผมไม่มีสาขา ผมเหมือนกับเนื้อเค็มแม่เล็กที่บางลำพูเขาเขียนไว้ว่าเนื้อเค็มแม่เล็ก ไม่มีสาขาอื่นใดขายที่บางลำพูนี้เจ้าเดียวซึ่งผมก็ไปกินประจำมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนเด็กๆแล้ว จนบัดนี้เขาก็ขายที่บางลำพูเจ้าเดียวเป็นเนื้อเค็มแม่เล็กอร่อยมากแล้วก็ไม่มีสาขาอื่นใดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเป็น ที่อุปโลกว่าเป็นศิลปินแห่งชาติสาขานั้นสาขานี้ผมไม่มีอ่ะผมไม่มีสาขาผมอยู่ที่นางแลเชียงรายเจ้าเดียวไม่มีสาขาอื่นใด ก็ไม่มีขาหน้าไม่มีขาหลังไม่มีขาอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่คากิผมก็เลยจึงเป็น ถวัลย์ ดัชนีนักวาดนะที่จริงถวัลย์ ดัชนีก็น่าจะพอแล้วไม่ต้องมีเติมคำว่านักวาดเพราะหมายถึงถวัลย์ ดัชนีก็มีคนเดียวซึ่งเป็นนักวาดและเป็นนักวาด วาดรูป ขาวดำนะผมไม่ค่อยใส่สี แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยผมก็ต้องพยายามแนะนำเหมือนกันเมื่อสองวันก่อนเนี่ยผมขึ้นหงยนต์คือเครื่องบินเนี่ยไปที่เชียงรายแล้วโต๊ะ อยู่ในห้องรับรองนะผมก็เจอคุณคุณพิชัยรัตนกุล ซึ่งต่างคนผมก็รู้จักคุณพิชัยรัตนกุลว่าเขาเป็นใคร นั่งโต๊ะเดียวกันแล้วผมก็บอกว่า อืมผมปัด ตรงโต๊ะเนี่ยมันมีอะไรหล่นอยู่หน่อยแล้วท่านบอกว่า thank you แล้วผมก็เข้าใจว่าท่านคงไม่ไม่รู้ว่าผมเป็นคนไทยมั้งอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า ผมชื่อถวัลย์ครับ ผมเป็นนักวาดรูปครับ แล้ว คุณพิชัยบอกว่าคุณวาดรูปอะไรแล้วผมบอกว่าผมวาดรูปคนสัตว์และสิ่งของครับ แต่แล้วก็มันเป็นรูปคุณเป็นยังไงบอกผมรูปผมดำๆครับผมไม่ได้ใส่สีครับ แล้ว คุณพิชัยก็สั่นหัวไปมาบอกผมไม่รู้จักหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องบางครั้งต้องแนะนำบ้างผมขนาดว่าแนะนำแล้วนะผมชื่อถวัลย์ ดัชนีเป็นนักวาดรูปครับก็ไม่มีใครรู้จักก็ไม่เป็นไรครับ ทีนี้พอเข้าที่เข้าทางในวันนี้เนี่ยนะฮะ พวกคุณทั้งหลายที่มาในวันนี้ที่ผมขอบคุณไว้แล้วถ้าคุณมานั่ง มี สำรวมกายใจภาษาพระเรียกว่ามีมหาสติปัฏฐานสี่ข้อที่หนึ่งคือมีกายานุสติปัฏฐานคือนั่งนอนยืนเดินหายใจเข้าหายใจออกแล้วมีอาการสำรวมเป็นอย่างดียิ่งผมขอบคุณอันนี้เป็นอันแรกแล้วผมขอบคุณอันที่สองก็คือ พวกคุณเป็นคนในอุดมคติของผม อย่างที่แกะบอกไว้แล้วว่า ผมมาจากเชียงรายเนี่ย จากมาจากเชียงรายเมื่อประมาณสักหกสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นการเดินทางจริงๆฮะผมต้องใช้เวลาเดินทางเป็นอาทิตย์จากเชียงรายเพื่อมาถึงกรุงเทพเพื่อจะมาเรียนหนังสือ แล้วก็หลังจากนั้นพอจาก พอช่างไปศิลปากรเนี่ยผมไม่ได้เดินทางนะผมเดินด้วยเท้าเนี่ยครับผมก็เดินจาก พอช่างมาเรียนที่ศิลปากรแล้วก็เรียนศิลปากรแล้วทีนี้ก็เดินทางไปอีกทีหนึ่งก็ นั่งเครื่องบินไปเรียนวาดเขียน ที่ยุโรปฮะก็ เป็นดังนี้ฮะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยพวกคุณเนี่ยคือในอุดมคติของผมว่าเมื่อผมมาเรียนเพาะช่างเนี่ย ผมได้ทุนของรัฐบาลจากจังหวัดเชียงรายมาเพื่อตั้งใจว่า เมื่อผมเรียนจบปปชแล้ว ก็ควรจะได้ไปเป็นครูประถมช่างผมเนี่ยครับปปชตัวจริงเลยครับผมผมได้ปปชเป็นอย่างเดียวนั้นที่ผมเรียนสำเร็จในชีวิตนี้คือผมเรียนจบปปชที่โรงเรียนเพาะช่างแล้วผมได้ไป ฝึกหัดครูด้วยผมไปฝึกหัดเป็นครูปปชเนี่ยที่โรงเรียนสตรีวัดระฆัง แล้วผมรู้สึกภาคภูมิใจมากถ้ามีคนถามผมว่าผมเคยมีความภาคภูมิใจอะไรไหมในชีวิตอ่ะก็คงจะเป็นเนี่ยครับผม เรียนจบจากเรียนเพาะช่างเป็นปปชเรียนฝึกหัดครูแล้วก็ได้ไปสอนที่โรงเรียนวัดระฆัง แล้วตั้งแต่นั้นมาชีวิตผมก็ จบลงซะเพียงแค่นั้นคือไม่มีโอกาสที่ได้ไปเป็นครูไม่เหมือนพวกคุณที่สอนศิลปะอะไรเพราะว่าการการใฝ่เรียนใฝ่รู้หรืออยากจะรู้ว่าศิลปะนี้เป็นอย่างไงนั้นมันทำให้ผมต้องไปเรียนที่นั่นที่นี่โดยหวังว่า ศิลปะนั้นมันคืออะไรปรากฏว่ายิ่งผมไป ดูที่อื่นเนี่ยผมก็ยิ่งไม่รู้ศิลปะเข้าเป็นทบทวีคูณ ผมย้อนความหลังไปว่าเมื่อผมอายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยมาเข้าเพาะช่างอยู่ปีปีที่หนึ่งที่สองพออายุสิบห้าผมอยู่ปีที่สองเนี่ย ก็มีพี่พี่หยัดนะพี่หยัดนี่คือศาสตราจารย์กิตติคุณประหยัดพงษ์ดำอดีตคณบดีสองสมัยศิลปินแห่งชาติศิลปินชั้นเยี่ยมโปรดพลิกนี่เป็นนามบัตรนะครับพลิกไปอีกหน้าหนึ่งก็คือเป็นเคยไปเรียนที่โรมปีนั้นปีนี้คือท่านมีนามบัตรที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอ่านนามบัตรของพี่หยัดเนี่ยประมาณสักสามสิบครั้งแล้วไม่เคยจบหน้าเลยนะเพราะว่าแต่ว่าพี่หยัดเนี่ย ตอนนั้นเป็นนักเรียนปีห้าของมหาลัยศิลปากร พี่หยัดเนี่ยก็มาใส่กรอบรูปที่โรงเรียนเพาะช่างซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของพี่หยัด แล้วพี่หยัดก็ไปเขียนอยุธยาสีมืดๆดำๆเป็นยุคสีเดียวกันกับที่ปิกัสโซเขียนเรียกว่า ยุคสีน้ำเงินของปิกัสโซพี่หยัดก็เขียนสีน้ำเงินอะไรแบบปิกัสโซนั่นแหละ ได้รับความบันดาลใจหรืออิทธิพลมาจากปิกัสโซอย่างนั้นซึ่งผมดูไม่รู้เรื่องหรอกก็เห็นว่ามันมันไม่เหมือนอยุธยาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีนักเรียนคนหนึ่งซึ่งมาเรียนอยู่ที่มหาลัยศิลปากรในสมัยนั้นคือแอนโทนิโอพีด็อกเตอร์ ซึ่งจบมาแล้วจากทั่วโลกแล้วมาเรียนกับอาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์ก็ให้ไปเขียนที่อยุธยาด้วย แอนโทนิโอพีด็อกเตอร์เนี่ยเป็นสกุลช่างของโปรตุเกสฮอลันดา เขียนเหมือนมากในลักษณะที่เราเรียกว่าสัจนิยมหรือบ้านเราเรียกว่า realistic เขาเขียนอิฐทุกก้อนเขาเขียนปราสาทราชวังที่ถูกพังทลายแล้วที่อยุธยานี่สวยงามมากแล้วก็เอามาใส่กรอบที่โรงเรียนเพาะช่างพร้อมกับพี่พีหยัดเหมือนกัน พวกผมซึ่งเป็นนักเรียนเพาะช่างปีหนึ่งปีสองนี่ก็ไปชื่นชมแอนโทนิโอพีด็อกเตอร์มาก แต่ขณะเดียวกันก็มีนักเรียนศิลปากรเนี่ยที่เขาจบจากศิลปากรแล้ว ได้อนุปริญญาเป็นครูสอนที่โรงเรียนเพาะช่างด้วย แล้วเขาก็ไปอธิบายบอกว่ารูปของแอนโทนิโอพีด็อกเตอร์เนี่ยเป็นงานช่างฝีมือเป็นงานที่มองเห็นด้วยตา มองเห็นด้วยความรู้สึกที่เห็นยังไงเหมือนกล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็เขียนไปอย่างนั้นอ่ะไม่มีคุณค่าทางศิลปะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาหมาสักตัวหนึ่งเอาลาโง่สักตัวหนึ่งหรือเอาลิงสักตัวหนึ่งมาผูกไว้ใต้ถุนบ้าน แล้วฝึกมันเขียนทุกวันเหมือนให้ช้างเขียนรูปอะไรเงี้ยมันก็เขียนได้เขียนเหมือนแอนโทนิโอพีด็อกเตอร์เนี่ย แต่รูปของประหยัดเนี่ยที่เราคิดว่าดำๆมืดๆเหมือนเราขี้ทาเนี่ย นั่นแหละเป็นศิลปะ เพราะว่าประหยัดเนี่ยเขียนถึงวิญญาณของบรรพบุรุษที่คร่ำครวญอยู่ทุกระแหงดินทราย และเขียนถึงเลือดที่มันไหลรินอยู่ที่พม่าเผาบ้านเผาเมืองของเราไปหรือการรบทัพจับศึกและเขียนถึงสนธิการของความคิดคำนึงผมฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเด็กอายุถึงสี่สิบห้าเราก็ชอบแต่ว่ารูปเขียนของแอนโทนิโอพีด็อกเตอร์ แล้วผมเนี่ย เรียกกันในสมัยนั้นว่าเป็นยอดฝีมือ ถึงสมัยนี้ก็เถอะนะผมก็เป็นยอดฝีมือเพราะผมฝึกฝีมือเนี่ย วันละ ยี่สิบสามชั่วโมงทุกวันผมก็มีเวลาชั่วโมงหนึ่งเอาไว้หลับนอนนอกนั้นยี่สิบสาม ชั่วโมงเนี่ยผมก็ฝึกฝีมือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมีคือฝีมืออันล้ำเลิศคือว่าผมสามารถปลอมรูปใครก็ได้พอใน ตอนที่ผมอายุสามขวบเนี่ยผมเคยปลอมรูปเขียนรูปเลียนแบบของเหมเวชกรเนี่ยเมื่อเอามาตั้งแล้วเนี่ยกูก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนเป็นเหมเวชกรไหนเป็นผมเพราะว่าผมสามารถลอกเลียนแบบได้ถึงขนาดนั้นแล้วผมก็ไม่เคยเขียนเหมือนเด็กๆเพราะผมโตขึ้นมา ผมก็เขียนแบบ เหมเวชกร แต่พ่อผมก็ดีครูสอนวาดเขียนผมก็ดีซึ่งมาอบรมจากศิลปากรนี่บอกว่าอย่าไปเรียนแบบเหมเวชกรเลยเพราะเหมเวชกรนั้นน่ะเขาเป็นภาพประกอบไม่ใช่งานศิลปะที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยครูวาดเขียนผมเนี่ย จึงเอารูปของมิเกลันเจโลรูปของดาวินชีเนี่ยมาให้ผมคัดลอกบอกเนี่ยนี่เท่านั้นน่ะ ที่จะเป็นใบไม้ในมือซึ่งมีไม่กี่ใบแต่นำผมไปสู่ข้ามห้วงสังสารวัฏไปสู่ความเป็นศิลปินที่แท้จริงได้ผมก็จึงรู้จักดาวินชีและมิเกลันเจโลมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงห้าขวบเพราะผมมาจากโรงเรียนของฝรั่งที่เชียงราย ซึ่งผมเรียกว่าโรงเรียนอินเตอร์เมื่อกี้ได้บอกน้องๆอย่างน้าบอกว่าเนี่ยพี่มาจากโรงเรียนอินเตอร์แต่ผมไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนอินเตอร์แบบที่กรุงเทพนี่แต่โรงเรียนอินเตอร์ของผมนั้นนะประกอบไปด้วย คนไทยคนจีนคนต่องสู้คนไตยาคน ขมุคนแมวคนแขนที่ซอคือทุกทุกชาติสามสิบชาติในเชียงรายเนี่ยเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ของเชียงรายวิทยาคมด้วยกันหมดเลยเพราะฉะนั้นผมมาจากโรงเรียนอินเตอร์แห่งนั้นแล้วก็ครูแนะนำให้ดู มิเกลันเจโลดาวินชีแล้วก็มาพวกความประทับใจคือ Impressionist ผมจึงรู้จักแวนก๊อก